ทุกคนครับเรากำลังอยู่ในห้องน้ำนักสู้ นี่คือร้านอีพิก ของเจ้าเจฟ อันนี้สามารถจะเคลมได้เหรอ5ชนะเคลมได้ไหมไม่พอแฮะ เราต้องมีมากกว่านี้เราต้องชนะให้ได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นไปชนะกันเถอะตัวเอง มีใครเปิดห้องอยู่หรือเปล่าจะได้ไปแจมด้วย ฮัลโหลว่าไงวัยรุ่น นี่แกจะไปคนเดียวจริงใช่ไหม ฉันไปนี่แหละอะ โอเคไปด้วยกัน ไปด้วยกันกับใครก็ไม่รู้แหละตัวสีฟ้าๆเหมือนกันเอาละเราจะมา ร่วมกันเคลียร์ด่านนะครับเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ ทุกคนกำลังอยู่กับ Overhead นะครับและนี่คือพี่โอเสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ช่วงนี้ อาการไม่ค่อยจะดีอาการร่อแร่ ร่อแร่เพราะแพ้อากาศโอเค นี่ก็เต้นอยู่นั่นน่ะง่ายแล้วกันไปเมืองมา ได้อยู่ด้วย วะ มาเลยมาเลย อ่ะ ถ้าพร้อมเล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะได้เลือกตัวตอนนี้มีอยู่ 2,100 กว่าแต้มประมาณ 2,180 แต้ม ได้ยังวะเนี่ย เตรียมของอะไรยังเตรียมของนานจัง วัยรุ่นมันใจร้อน เดี๋ยว ปิดการใช้งานเพลงเกมก่อนโอเคไม่งั้นเดี๋ยวติดเหลืองอ้าวเฮ้ยกดผิดบ้าบอ เอาล่ะกดแล้วนะจ๊ะตอนนี้ เราได้อะไรบ้างเนี่ยอันนี้ 2,000 โอเคหัวลำโพงซื้อเลยดีกว่าสปาว เอาล่ะไหนๆก็ได้ละนี่แหละฉันจะเป็น ลำโพงกดอีบรโอ้ยนี่ แล้วกดอะไรเนี่ย กดฉอคืออะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวฉอนี่คืออะไรอ่ะ โอ้โหโคตรโหด อุ้ย กระเด็นหมดเลยฉอคือตัวอะไรวะ เอาแล้วเพื่อนหายอ่ะ สวยแล้วไงงานเข่า นี่จึกทีหนึ่งจึก จึกไอ้ มึง กดฉอ ฉอมันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ย อ๋อมันต้องเป็นทางเดียวงั้นเหรอ อ๋อตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชึก ฉอคือตัวอะไรวะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยฉอคือตัวอะไรก่อน เอ้ย เดี๋ยว จัดการมันฉอ ปอกระเด็นให้หมด เป่าปิวเลยทีเดียวตัวเองฉอมันคือตัวอะไรวะ ตอนนี้มี300กว่าแต้มเราน่าจะต้องซื้อไอ้ตัวที่มันเป็นปืนยิงมากกว่า อันนี้ใช้คลื่นพลังเสียง คลื่นพลังบุญ นี่ของเด็ดพี่ เด็ดพี่คลื่นพลังบุญมา อี อ้าว อะไรวะเนี่ย ตัวฉอนี่คือตัวอะไรอะฉอนี่คือตัวอะไรวะ Q ป่ะไม่ใช่ W ไม่ใช่ E R R ก็ไม่ใช่ T Y G F ไม่ใช่อีกอ๋อ F F F โอเคฉอคือ F โอเคเข้าใจละรู้เรื่อง F กับ E ทีนี้ก็เข้าใจละ มา F กับ E จึก นี่โอ้โหโหด ขาเข็มจิ้ม โอ้ย300กว่าแต้มเองอ่ะโอ้ย มันตัวเล็กเราเสียบไม่ค่อยโดนอ่ะ เอาล่ะ F มา โอ้เต็มเต็ม อย่าเข้ามานะตัวเองปิวหมดอะบอกให้ ฮ่าฮ่ารู้แล้ว จึกเขาอีกทีหนึ่ง จึกF ทีหนึ่ง E แล้วกันเอา กระทืบสักทีหนึ่ง ไม่ตายสักทีอ้าวอุ้ยอย่ามาทำฐานฉัน อันนี้ก็ถือว่าฟาร์มได้ดีแต่ cooldown นานไปนิดนึง กระทืบซะ นี่แน่ โซคิดไปซะนี่หลงพี่ จึก ไม่โดนว่ะมันรอดอยู่ใต้ดากคิดจะหลบอยู่ที่ตูดพี่โอ นี่อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับเจ๊ เดี๋ยวงานจะงอกนะเจ๊บอกให้ มา ตอนนี้500กว่าแล้วครับ พี่โอยังต้องการอีกเยอะเลยทีเดียวสำหรับแต้มในการอัปเกรด ตัวนี้มันช้าเนอะ แต่โอเคมันก็อึดแหละเลือดมันเยอะเลือดมันเยอะ มากันแล้วหนึ่งขโยง เดี๋ยวก็เจอ คลื่นเสียงพลังบุญแน่นอน นี่แหละลำโพงคลื่นเสียงพลังบุญจึกเขาให้ นี่ กระทืบปงเขาให้ มาลุมกันเยอะๆเดี๋ยวทีเดียวกวาดล้างให้หมด เดี๋ยวจะกวาดล้างให้หมด กวาดให้หมดเกลี้ยงโอ้ยกระเด็นไปซะ โคตรโหด ปิวเลยครับตอนนี้บอกเลยว่าปิว ปิวจัดเอ้ยมีเหรอมีแอบอยู่เหรอไอ้เจ้านี่ หลายกาดมากเหลือหนึ่งตัวอยู่ไหน นู่น แน่ๆลงมาสองละมาเลย เดี๋ยวเรา cooldown แป๊บนึงกัน ตอนนี้580เราเดินเร็วได้ปะวะ เดินเร็วก็ไม่ได้อีก งีเง่าเต่าตุนตุนไข่เน่า เดี๋ยวก่อนไปจัดการตรงนี้ก่อน ด้วยพลังกระทืบ นี่ตีเหล็ก โคตรโหด จึก อะไรวะเนี่ย เอาตีเหล็กทีนึงจึกก็ให้เอาไม่ตายว่ะ มันมีจุดอ่อนฮะ ตัวนี้คือมีจุดอ่อนฮะ อ๋ออะไรวะเนี่ย ไม่ได้ละ ไม่ได้ละฉอไปแล้วทีนึงกระเด็นไปซะ ไอ้พวกลูกจ๊อก ยิงให้นี่เนี่ยยิงให้เกลียนเลย หูยแย่แล้วทีมงานเรา อ๋อ มา ปึ้งกระเด็นไปซะ เป่ากระเด็นเป็นกบเลยบอกให้ จริงมันก็เกะกะนะตัวพวกนี้ บึ้มไงไม่โดนเลย อะไรวะเนี่ย บึ้มที กระเด็นมันใส่อย่ามายุ่ง ไม่แน่ ว้าโอ้มันไอ้นี่ไอ้เจ้านี้มันก็จัดการไม่ได้ด้วยดิ ดูดิ แพ้ทางตัวจิ๋วแฮะ ปึ้ง ปึ้ง ไม่เป็นไรเลยเหรอ ปึ้งไว้ ตายยัง ตายได้ยัง อะไรวะเนี่ย โอ้โดนยิงใต้ตูด โอเค มาอีกไหม โอ้ยังแอบโดนยิงใต้ตูดอะน่าเกลียดมากเลยอะ ตัวนี้จริงๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะเนี่ยเอาตรงๆ แต่ก็ซื้อไปแล้วล่ะใช้คุ้มแล้วกันตัวเอง เฮ้ยกระทืบเอาไม่โดนเลยว่ะ ลากมาลากมา ลากมาจะเป่าทีเดียว ไอ้พวกนี้มัน มาเป่าทีเดียวแล้วกัน มันเก่งว่ามันแอบที่ตูดว่ะ เบิ่ม โอ้ยแย่ละ พอตัวใหญ่นี่ก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยจะไม่ work ละแถมเพื่อนทิ้งอีกต่างหาก แย่ละแย่ละแย่ละผมแย่ผมแย่ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ้ายกระเด็นไปซะ แย่ละตัวช้าด้วย โอ้ยโดนยิง ไอ้นี่ไอ้แว่น หวัดดีไอ้แว่น อ๋อโซ เต็ม งัดกันหน่อยเป็นไงล่ะ เรียบร้อยโรงเรียนจีน โอ้โหอะไรวะเนี่ย ปึ้มไงโอ้โหมันไม่โดนอ่ะ จังหวะนรกมากอ่ะ ปึ้มเคลียร์กัน รอบนี้เก็บได้เหลือ 1,045 อะไรวะเนี่ย ไอ้นี่อีกแล้วกระโดดได้ไหมเนี่ย โอ้โหมันต้องยิง missile แน่ๆล่ะตัวเอง มา ไป ใครจะตายก่อน แลกกันหน่อย โอ้โหใกล้เคียงอ่ะ บอกตรงว่าใกล้เคียงมาก เราน่าจะตายละตรงนี้ มันณจุดนี้น่าจะตายละปึ้มง่ายเตะอีกทีหนึ่ง ยังไม่ตายว่ะ ยังไม่ตายด้วยเว้ย มา ปึ้มสักทีหนึ่งยังไงก็เก็บสักทีหนึ่ง เอาให้สุด แล้วไปตุยหยุดที่ตายที่ฐานแล้วกันอะ อะไรเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บ สวยละสวยละ ยังไม่ยอมตายง่ายครับ เลือดเหลือแค่นี้ แต่สู้สุดฤทธิ์อยู่แล้ว บึ้ม ตายไหมเนี่ยเราจะโดนส้วมฆ่าไหมเนี่ย จึกเอายังไม่ตายว่ะอึดจิบเป่งตอนนี้ จริงๆเลือดหมดแล้วนะ หลอดหมดไม่มีทดแทนแล้วตอนนี้ มายังมีอีกไหม ยังมีอีกไหม มาคืนที่5เองนะเนี่ยลุยเดี่ยว มาถึงคืนที่5โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห แย่แล้วสวยละงานเข่า แมงมุมเหมือนกัน งานเข่า เรียบร้อยหมอบกระแตตุ๋ยสู้จนตัวตายอ่ะโอเคประมาณนี้ก่อน ถือว่าได้ตัวใหม่มานะครับเล่นให้เด็กๆดูแล้วกันแล้วเดี๋ยว รอบหน้าจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บนึงก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนละฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย